นี่เป็นท่าเรือท่าเตียนนะครับ นักท่องเที่ยว ข้ามมาจากวัดอรุณนะครับพี่น้อง เดี๋ยว พาย่างเมืองก่อน ท่าเรือท่าเตียนนะครับ รู้สึกว่า มีฝนโปรยลงมานะครับเหมาะแมะเหมาะแมะแต่ กับบ่แรงมาก พร้อมกับอากาศที่ มันอบอ้าว นะครับ นักท่องเที่ยวก็ข้ามมาจากวัดอรุณอรุณนะครับ เป็นท่าเรือท่าเตียน โอ้พี่น้องเอ้ย มีฝนตกลงมาโมแมโมแมแต่ก็ อากาศนี่โคตร สุดๆเลยครับ หมุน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 โอ้ย เรือหางยาว วัดอรุณนะครับ วิวนี้สวยงามมากเลยเพราะว่าติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะต่าง ต่างประเทศก็มาก นู่นพี่น้อง รอรอเรือ ต่างประเทศทั้งนั้นเลย บรรยากาศนี้ สุดยอดเลยนะครับ ที่ท่าเรือท่าเตียนนะครับเดี๋ยวพาพี่น้อง เลาะออกไปข้างนอกอีก ทางโน้นก็จะตรงไป สนามหลวงนะครับ นี้ก็จะไป ท่าเรือท่าช้างนะครับ โอ้นะพี่น้อง นักท่องเที่ยวนี่มีทุกวันเลยนะครับ
ออกมาแล้วก็เอาแล้ว
อืม ว้าว กางเกง กางเกงช้างนี่คือเป็นไฮไลท์เลยนะครับ ขายดีมากเลย ใส่และสบาย เดินชมบรรยากาศรอบนอก โอเคเนาะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ผมก็จะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปใหม่นะครับ คลิปนี้ไปแล้วนะครับ รู้สึกว่าจะมีฝนตกลงมาปรอยๆนะครับ กลัวไม่สบาย โอเคนะครับ